สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับเรามาทำอะไรครับพี่มอส
เราจะมาเดินงานตลาดวัฒนธรรมนะครับ
ใช่ครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามอนอเราเนี่ยจัดกิจกรรมเยอะมากเลยนะครับทุกคนแล้ววันนี้ก็มีงานอีกแล้วมีวันที่ 30 ถึง 31 กันเลยทีเดียว
แล้ววันที่2นี้ก็มีอีก
มีอะไรอ่ะ
คอนเสิร์ตของโค้กหรือเปล่าครับ
เอ้านี่เราจะมาดูดีไหมเนี่ยเดี๋ยวเราดูกันแต่วันนี้เรามีงบอยู่500
ใช่
บาทนะครับผมเป็นเงินสปอนเซอร์จากคุณแม่ของเรานะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาซื้อของกินกันนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับว่าเราจะซื้ออะไรกลับไปกินกันบ้างนะครับทุกคนพร้อมไหมพี่มอส
ใช่ครับ พร้อมกันดูเอาให้หมดเลย เอาทุกร้าน
<laughs> นี่แม่ฟังไว้นะแม่
<laughs>
ไปครับเดินกันดีกว่า Let's go Let's go
กินเกี๊ยวไหมตี
ครับ ฮะเกี๊ยวเหรอ
กินเกี๊ยวไหม
เอาดิไปปะ
น่าสนใจไหมครับ
ไปครับอันนี้ที่เราเพิ่งโอ้โหมืดจัด ตอนนี้เราเพิ่งเข้ามานะครับพี่มอสก็ได้ของกินไปแล้วนะครับวันนี้ผมเป็นป๋า อันนี้เรามีงบอยู่500ที่บอกไปใช่ไหมเดี๋ยวเราจะซื้อทั้งหมด500เลยใช่ไหมร้านนี้ <laughs> อย่างที่พี่ใครบอกไว้นะ
<laughs> พี่เตอร์บอกว่าซื้อหมดเลยครับแล้ววันนี้ก็จบคลิปเลย
โอเคครับเดี๋ยวเราใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เอาอะไรบ้างครับพี่มอส
เอา
ไม่นึกว่าจะได้ออกกล้อง
อ๋อนี่ครับนี่
ป้าอุตส่าห์เช็ดเหงื่อรอแล้ว
ซื้อ2ไม้ลด10 บาทได้ไหมครับ <laughs> เราเล่นครับโอเคโอ้ยเข้ามาก็ได้แล้วพี่น็อตจะกินอะไรไหมเนี่ยให้พี่น็อต
นะครับผมเล็งไก่ไว้
เฮ้ยเลี้ยงไก่ไว้โอเคโอเค เนี่ยครับได้แล้วครับเกี๊ยวพี่มอส
เอามาลองท้องก่อนครับ
นะไปเราเดิน เดินกันต่อดีกว่านะครับทุกคน
ตากล้องของเรานี่ใครครับ
พี่เตอร์ตากล้องนะแล้วก็พี่น็อตนี่กำลังช่วยดูทางให้กับตากล้องของเราอยู่นะบอกเลยนะครับว่ามอนอเราเนี่ยตามสมชื่อจริงๆก็คือเทาแสบแดดและยุง
ครับ <laughs> ว่าครับ
แดดแรงจริงนะครับทุกคนอันนี้พี่มอสเจออะไรที่ถูกใจยังครับ
โอ้ยังไม่เจอเลยครับเดี๋ยวไว้ก่อน
ผมก็ยังไม่เจอแล้วสาวถูกใจยังครับ
เยอะอยู่ครับ
โอ้ย
ล้อเล่นครับล้อเล่นล้อเล่น
อะไรครับเนี่ย เราเล่นนะครับอันนี้มันเป็นมุกนะครับทุกคนครับ
ล้อเล่นครับล้อเล่น ใช่ ไม่ผมมาลองชิมก่อนเลยก็ได้
แย่งเพื่อนกินนะครับ เลือกกันไม้
ไม้นี้ราคา10 บาทนะ
มีอะไรใจยังครับ ยังนะครับ
เดินดูก่อนก็ได้
แบบสาวอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตังค์หมดก่อน
ได้ออกกล้องแล้วอ่ะแม่
สวัสดีครับฮะอะไรนะ
หนูได้ออกกล้องแล้วอ่ะ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะชื่อซอนนะคะ
ชื่อยี่เจงนะคะ
ชื่อกินค่ะได้ออกกล้องแล้วอ่ะแม่
อุ้ย
สวัสดีค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆเราจะเลี้ยงเรานะครับวันนี้เราก็กินได้ตามใจเลย
ในงบ 10,000 บาท
โอ้โห อันนี้คือพี่สอนเขาเป็นลูกใครนะลูกตลอดใครครับ
ไม่กล้าพูดเดี๋ยวโดนฟ้อง
โอเคครับถือว่าเป็น culture ใหม่ใช่ไหมพี่ตอน
สวัสดีค่ะ แม่หนูได้ออกกล้องแล้ว หนูได้ออกกล้องแล้วโอ้โห ใกล้เกิน
อันนี้แนะนำช่องหน่อยครับ
ชื่อเจงนะคะเป็นคนเรียบร้อยค่ะ
ครับผมอันนี้เพื่อนผมเป็นคนเรียบร้อยพูดน้อยนะครับอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งมากนะครับแต่ว่าเวลาเต้นจะเต้นเก่งมากไปพี่เจกไป1 2ไป <laughs> โอเคครับครับเอาเผ็ดครับ นี่เราสั่งตำปูปลาร้าไปฝากแม่นะครับนี่เราสั่งเขาไป100 เม็ดพริก100 เม็ดนะครับแม่กินได้เอาเม็ดเดียวครับ
พริก 100 เม็ด พริก พริก100 เม็ดเหรอคะ
<laughs> ล้อเล่นครับผม
หนูอยากพีชีพเหรอคะลูก
ไม่ล้อเล่นล้อเล่นนะครับ
พอพริกพี่เผ็ดมากค่ะ
อุ้ย ใครอยากกินแบบเผ็ดๆแซ่บๆของพี่เขาได้เลยนะครับทุกคน
เผ็ดมากค่ะพริกนี่พับพิเศษเลยนะคะ
เฮ้ยอันนี้เป็นพริกนอกหรือว่าพริกจาก ประเทศไทยครับ
พริกกะเหรี่ยงค่ะ
พริกกะเหรี่ยงอันนี้ก็
นอกค่ะนอก
ใช่ครับอันนี้ใช้เวลา
นอกเขตเทศบาลค่ะ
ผมไม่ได้ยินว่าการปลูกของพริกกะเหรี่ยงเนี่ยใช้เวลาปลูก1 เดือนในการกลั่นให้เผ็ดใช่ไหมครับ
ใช่หรอ
เอาไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับโอเค
เธอก็สร้างคอนเทนต์ไปเรื่อย
อ๋อใช่ครับ อันนี้ครับมีแฟนคลับมาขอถ่ายรูปนะครับอ๋อได้ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินนะครับไม่ต้องเขินนะครับอันนี้เป็นแฟนคลับติดตามผมมากี่ปีแล้วครับ
โอ้ยดีใจอ่ะ 20 กว่าปีแล้วค่ะใช่
20 ปีอันนี้เป็นแฟนคลับคนแรกที่ติดตามนานมากเลยอ๋อได้ครับได้ครับได้ครับโอ้ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปครับ
ใช่ขอให้รูปหน่อยนะคะ โอ้ยดีใจอ่ะครั้งแรกเลยอ่ะเดี๋ยวเอาไปโม้กับแม่แล้ว
โอ้โหนี่ ใช่เหรอครับโอ้โห
ใช่แม่บอกแม่ติดตามมา30 กว่าปีแล้วค่ะ
แม่ก็ติดตามผมเหมือนกันเหรอครับเนี่ย
ใช่ ใช่
30 ปีนะครับทุกคนครับอะไรนะ
อายุเท่าไหร่ละอายุเท่าไหร่ละ
อายุ19 ปีนะครับผม
เพื่อนเน็ตรุ่นโอ้โหรุ่นปู่รุ่นย่าเลยอ่ะ
โอ้โห
อืม
ใช่ครับ นะครับรีวิวหน่อยครับรสชาติเป็นไงครับ
อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
ก็หวานนะคะอร่อยอะค่ะ
เป็นไงเค็ม
อันนี้อยากให้เพื่อนรีวิว
ร้อนๆเลยร้อนๆเลยอ่ะ
รีวิว
เห็นปะ อื้อหือมีความเค็มมีความเปรี้ยวแล้วก็มีความหวานอาจจะใกล้ไปนิดนึงไม่เป็นไร
เป็นไงครับพี่ตอง เอาพี่เจ๋งรีวิวหน่อยครับพี่เจ๋ง
อันนี้เป็นแฮมสเตอร์นะครับมันเป็นโรยแบบ นมเองค่ะแล้วก็แบบร้อนๆเลยค่ะแบบว่า
น่ากลัว เราส้มตำเราก่อนนะทุกคนนะโอเค40 บาทแต่ว่าพี่เขาลดเราให้เหลือ20 บาทพี่เขาใจดีมากเลยครับ
จ่ายที่นี่20จ่ายที่ห้อง20ค่ะเจ๊แป้งน้องก็ขอลด20
อุ้ย
บาทอ่ะที่เหลือต้องไปจ่ายที่ห้องใช่ไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวให้เพื่อนตัวแทนไป
ขอคมๆเข้มๆนะคะหล่อๆตี๋ๆไม่ชอบ
โอ้ โหดีนะผมตีนะครับเนี่ยไปเราไปเดินหาอะไรกินกันต่อดีกว่านะครับ เรามากินนี่กันดีกว่า
เราซื้อ5
กิน
ชิ้นนะครับ5 ชิ้น
5 ชิ้นเพราะ5 ชิ้น100พอดีแล้วเราอีกชิ้นเราจะหารกัน4
100 100
คน แบ่งกันเลย โอเคครับพอเรามีงานแบบนี้เราก็ต้องมาเล่นอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับพี่เตอร์ครับ
ใช่ครับผมก็ไม่อยากจะโม้หรอกผมนี่เซียนปาโป่งเลย
มา นี่ครับพี่เตอร์ได้ทำการศึกษาวิธีการปาโป่งมาแล้วทุกรูปแบบนะครับผมไม่ว่าจะแบบสั้นแบบยาวแบบนอนนะครับงั้นเราไปซื้อกันดีกว่า สแกนใครเล่นมั่ง
มาเลยฟังเล่นเลย
3 ชุด 50 บาทครับ
เตอร์ไหม เตอร์เล่นอยู่แล้วเพราะว่าเตอร์เนี่ยมีประสบการณ์การเล่นมากกว่า20 ปีนะครับอายุ18 อายุ18นะครับดูเลยนะครับ ว่าการปาโป่งที่มีประสบการณ์มากกว่า20 ปีจะเป็นยังไง
จะเหมือนที่โมหรือเปล่า
ถ้าเกิดเราปาดอกเดียวเนี่ยแล้วติดหมดเลยป้าเขาจะให้รางวัลเรานะครับอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวดูกับผมนะครับผมไม่มีทริคอะไรมากครับจับปลาแล้วก็แตกดูนะครับ นี่ครับสองอันข้างบน นี่อีกอันหนึ่งนี่ อุ้ย โอ้โห ชี่แล้วก็เราก็เลือกได้เลยเพราะว่าพี่เขาบอกเราแล้วนะครับใช่ไหมครับ เอาต้องแตก5ดอกนะครับเมื่อกี้ผมอาจจะจำผิดกฎนิดนึงเดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบเพราะเรายังมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่มาดูวิธีการจับมาดูการจับวิธีของเตอร์นะครับ โอ้ยโคตรเอานี่เพื่อนผมเองครับนี่ปริวัติเพื่อนผมเองอุ้ย เมื่อกี้ชงไปหน่อยลูกนี้ได้แน่นอน อ่ะพีเตอร์ผมให้พี่เลยพี่
คนละนี้
ได้ผมขอสองผมขอสอง
อ่ะไม่หนึ่ง
พี่น็อตอ่ะพี่น็อตเอาด้วยอ่ะพี่น็อตแบบถ่ายแบบนี้เลย อันนี้ก็คือ ถ้าเกิดเรา ครับไม่เอาดีกว่า ไปพี่น็อต โอเคครับเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันต่อดีกว่านะครับผมไปครับ
กินทุกร้านครับ
หน้าอะไรครับพี่มอส
ได้เขาเรียกว่าขนมไข่เต่าใช่ไหมครับมันมีหลายชื่อมันมีหลายชื่อครับ
ผมเรียกว่าขนมไข่นกกระทา แล้วแต่สไตล์คนจะเรียก
ใช่ครับ
นี่เราเดินกันมา10 รอบแล้วนะรู้สึกว่าเราซื้อกันของกินนิดหน่อยผมว่าผมยาวเกินไปละเราต้อง ตัดผมซะหน่อย
ไม่ครับ
ฮะ
ผมหล่อครับ
ไม่ มาลองชิมเราจะมาทำASMR กันนะครับด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะลืมกินกันเลยดีกว่า หวานกำลังดี หวานกำลังดี
love scene ครับ love scene
love scene เหรอเฮ้ยกินไม่โต๊ะจัดเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ย อันนั้นจิ้ม อันนี้มึนนะ เป็นไงอร่อยไหมครับ ก็ตรงนี้งานมีแบบว่าของกินก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผมเราจะต่อดีกว่าทุกคน มาครับมาครับนี่ครับอันนี้ ร้านพี่ร้านอะไรครับร้านอะไรครับแนะนำหน่อยครับ
ผลไม้ปั่นบุฟเฟ่ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะ
ซึ่งพี่เขาบอกว่าถ้าเกิดเราซื้อเนี่ยพี่เขาจะลดราคาให้เราด้วยนะครับทุกคน อุ้ย ได้รออะไรครับผมมาลดราคานี่คือ
แล้วผมมีประสบการณ์การเป็นบาร์เทนเดอร์มาหลายปี
จริงเหรอ
ผมรู้ว่าไหนผสมกันจะอร่อย
เราต้องเลือกสีเหมือนกันนะครับเพราะรสชาติอาจจะเหมือนกัน
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
เป็นไม่ได้ครับ
อ๋ออันนี้คือเขาเรียกว่าเปิดวาร์ปเราให้กับพี่เขานะครับเดี๋ยวเรามาดู reaction พี่เขานี่ครับ
อ๋อโอเคอันนี้ใช่ไหม
ใช่มีช่องนี้กับช่องนี้ครับ
สวัสดีครับพี่ฟิล์มพี่โฟกัส เดี๋ยวถ่ายรูป
ได้ครับ
FC น้องปอง ดูทุก episode
โอ้ขอบคุณครับ
ครับ ใช่ไหมจำได้เปล่า จำพี่โฟกัสได้เปล่า พี่ฟิล์ม ยืน ให้ส่งให้ต้นข้าวไปด้วย1 2 3ยิ้มมาเลยพี่ เกิดอะไรล่ะ ขอบคุณครับ
ใส่อะไรบ้างอะ
อันนี้
แตงโมสตรอเบอรี่สับปะรดส้มแอปเปิ้ลแตงโมจะนำมะ
เขาเรียกว่ามันรวมกันหมดเลย
ผมไม่เชื่อครับ
ไป พี่น็อตเนี่ยคือเขาบอกว่าเขาเป็นนักกินมาก่อนนะซึ่งพี่น็อตเนี่ยลิ้นอ่ะสามารถแยกรสชาติได้10รสชาติ100รสชาติเลยนะครับ
ขอลอง
เป็นไงครับรสชาติ
อิ่มแล้วครับ
ไหนผมขอลองชิมบ้างขอลองชิมนะนี่
ได้
ครับตอนแรกพี่เขาจะไม่คิดเราแต่เราเกรงใจ อร่อยนะสับปะรดปะมันจะเปรี้ยวๆใครที่อยากมาลองรสชาติก็มาลองได้เลยนะครับตอนแรกพี่เขาจะไม่คิดตังเราแต่เราเกรงใจ
แตงโมสตรอเบอรี่
ครับไปต่อดีกว่าครับ เพราะอย่างที่บอกไปพี่น็อตเป็นนักกินจุมาก่อนนะครับ นี่เราก็ซื้อกันหลายอย่างมากเลยนะมีน้ำเราซื้อไก่แล้วก็ครัวซองแล้วก็ไอ้ขนมมันแบบที่มันเกาะผลไม้ไม่เรียกว่าอะไรนะลืมอ่ะ
เออ
ทางฮูลู
ทางฮูลูเราส้มตำไปฝากแม่ซื้อของไปฝากแม่น้อยจังเราอาจจะเดินอีกรอบหนึ่งนะพอเดินเราเดินใกล้เสร็จละ ไปครับทุกคน แกมาชิมเดี๋ยวเราลองให้พีเตอร์ลองชิมนะครับพีเตอร์บอกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดพีเตอร์ดื่มน้ำลำไยเนี่ยจะชอบหรือไม่ลองครับ
ก็ลำไย
นั่นแหละครับสรุปก็คือพีเตอร์บอกว่าลำไยคำครับ
ไอศครีมจ้า
อ่ะก็ที่นี่เป็นตลาดวัฒนธรรมใช่ไหมแล้วก็จะมีการแสดงวัฒนธรรมด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูกันดีกว่านะครับตามมาเลย อันนี้เขาก็จัดกันตรงที่ลานสมเด็จนะครับ ทุกคนซึ่งที่นี่นะครับ ทุกคนก็นับถือสมเด็จพระนเรศวรกันนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ โอเคครับตอนนี้นะครับแล้วก็เดินตลาดวัฒนธรรมกันเสร็จแล้วนะครับทุกคนก็ตอนแรกกะว่าจะซื้อเดินซื้อแป๊บเดียวนะครับแต่ว่าก็เดินหาอะไรดูแล้วก็ถ่าย insert กันตอนนี้มืดแล้วนะทุกคนถือว่าเป็นการเดินเอ้ยอะไรวะอันนี้ก็เดินเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับทุกคนโอเคก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ subscribe ด้วยนะครับทุกคนวันนี้ขอพวกเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย จบคลิปโว้ย